สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เช้าวันนี้นะครับอากาศแจ่มใสนะครับ ครับมานำเสนอครับรถอีแตนเข้าใหม่นะครับ เป็นอีแตนมือสองนะครับสภาพ เทียบเท่ารถประกอบใหม่เลยนะครับเพราะว่ารถคันนี้ใช้น้อยมากเลยนะครับ สวยๆนะครับ คันนี้นะครับ เป็น พันมณีนะครับ ทางนี้เขาเรียกอีแตนพันมณีนะครับ นะครับมานำเสนอนะครับ คันนี้ครับจัดว่าสวยนะครับเทียบเท่าใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ รถใช้น้อยมากนะครับเข้ามาใหม่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจซื้อหาไว้ใช้นะครับราคาย่อมเยานะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องสามารถจับจองเป็นเจ้าของซื้อหาไว้ใช้กันได้นะครับสภาพ คันนี้ แทบจะไม่มีที่ติเลยครับสวยงามมากครับ เป็น อีแตนเข้ามาใหม่นะครับ นะครับเราจะมารีวิวนะครับแจ้งรายละเอียดสำหรับคันนี้นะครับให้ลูกค้าได้ทราบก่อนอื่นนะครับ มาดูเป็นระบบเครื่องก่อนนะครับระบบเครื่อง นะครับตัวนี้ครบนะครับฝานุ่งฝาหน้ามีครบนะครับกระจังหน้า นะครับ ที เอฟ หนึ่งหนึ่งห้า แอล เอ็ม นะครับเจ้าโลกแล้วนะครับตัวนี้หนึ่งร้อยสิบห้านะครับเจ้าโลกนะครับ ดูที่เพจได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้าเจ้าโลกนะครับ สภาพ ก็จะประมาณนี้นะครับ เครื่องก็จัดว่าสวยเหมือนกันนะครับ ที เอฟ หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ แอล เอ็ม นะครับเป็นเจ้าโลกแล้วนะครับตัวนี้หนึ่งร้อยสิบห้าเจ้าโลก ยันมาเจ้าโลกนะครับ แล้วก็ สำหรับสายลุยนะครับวันนี้ไม่ควรพลาดนะครับสิบสองเกียร์ จัดไปเลยสิบสองเกียร์ครับ คันนี้มีเกียร์กลางนะครับสำหรับสายลุยสายแบกนะครับ ลากพืชผลการเกษตรลากมันลากอ้อยลาก ไม้ก็ดีนะครับ สามารถลง ที่ ขรุขระได้สบายนะครับ ตัวนี้นะครับพื้นนี่ครับสวยๆเลยนะครับ คันนี้เทียบเท่า ใหม่ป้ายแดงนะครับเทียบเท่าประกอบใหม่นะครับมีตัวหนังสือบ่งบอกบอกหมดนะครับกำกับหมดเลยว่า เกียร์ไหนเกียร์ไหนนะครับ และตัวนี้เป็นระบบ สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ นะครับ อันนี้เป็นมีเกียร์กลางนะครับเดี๋ยวเราบอกระบบเกียร์ก่อนเนาะมีเป็นเกียร์กลางนะครับ เกียร์กลางนะครับลูกลูกหน้าห้าเกียร์ลูก หลังห้าเกียร์นะครับหกเกียร์ถอยสองเกียร์สิบสองเกียร์นะครับ สวยๆนะครับ สภาพสวยงามนะครับคันนี้ครับนี่ครับเกียร์ นะครับ สำหรับสายลุยนะครับมีเกียร์กลางไม่ควรพลาดเลยนะครับ สายลุยสายแบกนะครับ เพราะว่าตัวนี้ เป็น ระบบแหนบสองชั้นนะครับ คันนี้สวยนะครับรถเจ้าของใช้น้อยมากเลยเทียบเท่าใหม่ป้ายแดงเลยนะครับเทียบเท่าประกอบใหม่เลยนะครับไม่มีผุไม่มีหักไม่มีดำนะครับคัสซีเป็นเหล็กรางน้ำหน้าสี่นะครับ สวยๆพื้น แน่นๆนะครับ สำหรับเพลาท้ายนะครับเป็นเพลาท้ายน็อตห้ารูนะครับ เป็นเพลาท้ายโตโยนะครับ สำหรับเพลาท้ายนะครับเป็นเพลาท้ายโตโยนะครับ เป็นน็อตห้ารูนะครับ ชุดหน้าก็เป็นของโตโยเหมือนกันนะครับห้ารูนะครับ และตัวนี้เป็นระบบสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับระบบไฟติดครบทุกดวงนะครับ สำหรับลูกค้าเอาไปไม่ต้องได้ทำอะไรแล้วนะครับสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับสวยๆนะครับ นะครับมีระบบไฟนะเดี๋ยวรีวิวระบบไฟนะครับ มีสัญญาณนะครับหน้าปัดให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้จัดว่าครบเลยนะครับเปิดสวิตช์นะครับ ไฟเบรกนะครับไฟเบรกเวลาเบรกนะครับ เวลาเบรกนะครับไฟเตือนเบรกจะติดนะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับไฟเกียร์ถอยก็จะเตือนนะครับ นี่นะครับเป็นสีสีน้ำเงินนี่ครับไฟเกียร์ถอยนะครับ ถ้าเราไม่เข้าเข้าก็เนี่ยครับ ไฟเกียร์ถอยนะครับมีไฟเตือนให้นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับมีนะมีจอเตือนให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ จัดว่ามีไฟหน้าปัดให้เรียบร้อยนะครับถือว่าครบครบมากนะครับตัวนี้ นะครับ นี่ครับไฟเลี้ยวครับไฟหรี่นะครับเทสระบบให้ดูก่อนนะครับไฟหรี่ อันนี้มัน นะครับประมาณนี้มัน แสงมันสะท้อนนะครับ มันเป็นแดดเนาะ นะครับไฟหรี่ก็จะประมาณนี้นะครับตอนกลางคืนก็จะสว่างกว่านี้นะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าครบนะครับติดทุกดวงนะครับใสๆนะครับติดทุกดวงครับกลางวันจะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรีวิวกลางคืนเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับติดครบทุกดวงนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ครับแต่ก็มีครับ ครับสำหรับแต่ก็มีนะครับ คันนี้จัดว่าครบเลยครับเอาไปใช้งานได้สบายๆนะครับระบบ ตัวนี้เป็นระบบเบรกน้ำมันนะครับเบรกนิ่มๆนะครับ สวยๆนะครับเบาะนุ่มๆนะครับ เบาะนี้นุ่มๆเลยนะครับ สวยๆนะครับสำหรับกระบะนะครับกระบะอยู่ที่ สามเมตร นะครับกระบะนะครับอยู่ที่สามเมตรกว่าๆสามเมตรนิดๆนะครับ กระบะนะครับกระบะสวยงามมากเลยนะครับ สามเมตรนิดๆความกว้างอยู่ที่เมตรหกสิบนะครับ พื้นกระบะนี่ไม่ต้องห่วงนะครับแน่น สวยนะครับพื้นกระบะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับลูกค้า นะครับ พื้นกระบะไม้สวยๆนะครับ ล่องสนิทหมดเลยนะครับสวยงามมากคันนี้ นะครับใครได้ไปนี่ นะครับ เทียบเท่ากับ รถประกอบใหม่เลยนะครับ เทียบเท่ารถประกอบใหม่แต่ราคานี่ ย่อมเยาเลยนะครับ ราคามอไซค์ ราคามอไซค์เลยนะครับคันนี้ ใครได้ไปนี่สบายนะครับ เดี๋ยวปิดแป๊บนึงครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ ไฟท้ายนะครับไฟท้าย ไฟท้ายสปอตไลท์นะครับไฟถอยสปอตไลท์ติดหมดนะครับ นะครับมีกันชนหลังมีที่เกาะดึงลากจูงให้เรียบร้อยนะครับแน่นๆครับตอนนี้ จัดว่าสวยเลยนะครับ นะครับสำหรับยางก็อยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยรวมนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับยางนะครับ โดยรวมนะครับเป็นยาง เบอร์ หกร้อยนะครับขอบสิบสี่นะครับ สภาพโดยรวมสี่เส้นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับระบบแหนบสองชั้นนะครับบรรทุกสบายสบายนะครับคันนี้นะครับมีหม้อแบตแถมให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปไปซื้อหม้อบงหม้อแบตนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์สองลูกเกียร์โตโยนะครับเกียร์กลาง เกียร์กลางเกียร์หน้าโตโยหมดนะครับ สวยๆนะครับเพลาท้ายเป็นเพลาโตโยนะครับ น็อตห้ารูนะครับ แจ้งรายละเอียดให้ลูกค้าได้ทราบระบบไฟติดทุกดวงคันนี้ นะครับ เป็นเกียร์กลางครับเกียร์สโลว์นะครับ ลากพืชผลการเกษตรสบายๆในราคาย่อมเยานะครับที่พ่อแม่พี่น้องสามารถจับจองซื้อหาไว้ใช้ได้นะครับคันนี้เข้าใหม่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า แปด ศูนย์ แปด สอง หก ห้า ครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับโทรมาได้เลยนะครับคุยรายละเอียดนะครับ คุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้จัดว่าสวยนะครับคันหนึ่งเลยนะครับ รถลูกเขาซื้อมาใช้น้อยนะครับรถคันนี้ เทียบเท่าใหม่ป้ายแดงเลยนะครับระบบไฟ ติดทุกดวงนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ซื้อหาไว้ใช้นะครับสายลุยสายแบกนะครับ ลงกลางทุ่งกลางนาสบายนะครับเพราะว่ามันเป็นเกียร์กลางนะครับ นะครับท่านใดที่สนใจนะครับ สวยๆนะครับคันนี้สวยงามนะครับ ในราคาย่อมเยานะครับโทรมาที่ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า แปด ศูนย์ แปด สอง หก ห้า เลยนะครับโทรมาได้เลยนะครับโทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับสำหรับอีแตนคันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้นะครับเผื่อมีรถใหม่ๆเข้ามา เราจะได้รีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ทราบนะครับ เผื่อมีรถใหม่ๆมานะครับ เราจะได้รีวิวให้ลูกค้าได้ทราบนะครับว่า มีคันไหนบ้างนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ อย่าลืมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ